สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ มีกล่องไพ่เลือก 5 กองค่ะ เป็นปากกา 5 สี เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุด ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมโดยทั่วไป ถ้าข้อความไหนไม่ตรงขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกกันได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีเหลืองนะคะ ตอนนี้นะคะคุณรู้สึกอึดอัดนะคะทำอะไรไม่ได้ แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับปัญหาภาระหน้าที่ต่างๆ ที่คุณต้องรับผิดชอบมากมายนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่า ปัญหานี้นะคะจะจบลงนะคะด้วยการที่คุณนะคะเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ ว่านี่คือโอกาสนะคะในการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกสีส้มนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าความสุขความสำเร็จนะคะที่คุณรอคอยนะคะจะสำเร็จได้นะคะด้วยการที่คุณนะคะกลับเข้ามาคุยกับตัวเองนะคะสำรวจจิตใจตัวเองนะคะด้วยการในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วลงมือทำมันด้วยความมุ่งมั่น ตามที่ ใจปรารถนานะคะ ด้วยความหวังและศรัทธาค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกสีฟ้านะคะกองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าให้คุณนะคะตัดสินใจนะคะจู่โจมต่อสู้นะคะกับคนที่หลอกลวงคุณนะคะ จะเห็นว่าเหมือนไพ่ใบนี้เนี่ยคนนี้ต่อจะจู่โจมคนนี้เนี่ยคนนี้คือโจรขโมยหลอกลวงนะคะ เพื่อที่คุณนะคะจะได้สามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ระหว่างนี้นะคะก็ให้คุณอยู่โสดสวยและรวยมากไปก่อนนะคะเพราะว่าอีกไม่นานนะคะจะมีหนุ่มๆนะคะเข้ามามอบความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองสีเขียวนะคะกองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะอย่าลังเลในการตัดสินใจนะคะที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะคุณนะคะจะได้จบวงจรนี้นะคะเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะวงจรนี้นะคะที่เขาเข้ามาเพราะปรารถนาจะได้รับผลประโยชน์จากคุณนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีชมพูนะคะกองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะอย่าได้หึงหวงนะคะหรือว่ากอดเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้นะคะเพื่อความสุขของตัวคุณเองนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะว่านี่คือความรักนะคะที่ผิดศีลธรรมนะคะเป็นความรักนะคะที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะให้คิดถึงความสุขของตัวเองในอนาคตข้างหน้าในวันข้างหน้านะคะอนาคตยังอีกยาวไกลนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ